안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะพาทุกคนมาพูดคุยแล้วก็เมาส์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเด็กๆ BABYMONSTER กัน ซึ่งในตอนนี้นะครับกำลังเป็นที่ถกเถียงกำลังเป็นที่ตั้งข้อสงสัยของแฟนๆอินเตอร์ เกี่ยวกับ Instagram หลักของ BABYMONSTER ที่จู่ๆนั้นก็มีการเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเล็กน้อยภายใน Instagram นะครับ โดยแฟนๆอินเตอร์นะครับ ได้มีการสังเกตว่าทาง ไอ จี ของ BABYMONSTER นั้น มีการจัดเก็บโพสต์ Countdown teaser ของเพลง Dream ออกไปจากหน้าหลักใน ไอ จี ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่โพสต์โพสต์นี้โพสต์เดียวนะครับ ทาง ไอ จี ของ BABYMONSTER ได้จัดเก็บโพสต์ไปถึง แปด โพสต์ จากปกตินั้นมี หกสิบแปด โพสต์ แต่ปัจจุบันนั้นมีเพียงแค่ หกสิบ โพสต์นะครับ และนอกจากการจัดเก็บโพสต์ทั้ง แปด โพสต์ของ ไอ จี BABYMONSTER นะครับ ยังมีการปรับเปลี่ยนปุ่มไฮไลท์ใหม่ของ ไอ จี อีก ซึ่งในตอนนี้นะครับ ไฮไลท์แต่ละไฮไลท์จะเป็นการเรียงไฮไลท์ตามอายุของ member แต่ละคน คนแรกตั้งแต่รุกะ พริตา อาสะ อายอน ฮารัม โรรา แล้วก็ชิกิต้านะครับ และไฮไลท์สุดท้ายก็คือ Last Evolution นะครับผม ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ นี้ของ ไอ จี BABYMONSTER ทางแฟนอินเตอร์ก็ได้สังเกตว่าในครั้งล่าสุดที่ ไอ จี ของ BABYMONSTER มีการเปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นไม่นานเพลง Dream ก็ถูกปล่อยออกมา ซึ่งทำให้แฟนๆอินเตอร์นั้นคาดเดาไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อรอการเดบิวต์แล้วอีกอย่างนะครับในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทาง BABYMONSTER ก็ไม่ได้ลงคอนเทนต์ใดๆใน YouTube เลยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นตามที่แฟนๆอินเตอร์คาดเดากันนะครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างเกี่ยวกับการเดบิวต์ของเด็กๆ BABYMONSTER กันก็ได้นะครับ เรามาอัปเดตอีกสักนิดกันนะครับ ตอนนี้ ไอ จี หลัก BABYMONSTER underscore YG Official มีผู้ติดตามทั้งหมด สองจุดสอง ล้านคน และยอดไลค์โพสต์ล่าสุดที่เป็นโพสต์รวมสมาชิก เจ็ด คนนั้น ก็มียอดไลค์ทะลุ หนึ่ง ล้านไลค์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และในฝั่งของทาง YouTube ก็มีผู้ติดตามสูงถึง สองจุดแปดสอง ล้านคนเลยทีเดียว และโพสต์ล่าสุดของทางช่อง BABYMONSTER นะครับ อย่างคลิป BABYMONSTER Dance Performance Video ก็มียอดผู้ชมสูงถึง สิบแปด ล้านวิว และคนกดไลค์ที่มากถึง ห้าจุดหก แสนคน กับการคอมเมนต์มากกว่า สองหมื่น คอมเมนต์เลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าหากเป็นไปตามที่แฟนๆอินเตอร์คาดเดากันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในช่อง ไอ จี ของ BABYMONSTER นั้น ว่าเป็นสัญญาณเกี่ยวกับการเดบิวต์ของเด็กๆ เมื่อมีชาวไทยคิดยังไงกันบ้างเกี่ยวกับการตั้งข้อสงสัยนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆ เกี่ยวกับข้อมูลของ BABYMONSTER ที่แฟนๆอินเตอร์ได้ตั้งข้อสงสัยกันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆใน ไอ จี ของเด็กๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ